วันนี้มาลงพื้นที่อำเภอพนมสารคามค่ะ มาที่สวนเกียรติอัมพรนะคะ ซึ่งสวนแห่งนี้เป็นสวนที่ส่งออกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง รายแรก ๆนะคะ เจาะตลาดญี่ปุ่นแล้วก็ตลาดต่างประเทศอีกหลายตลาดทีเดียวค่ะ สวนเกียรติอัมพรเป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี หรือเกษตรที่เหมาะสมและปลอดภัย ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา บนเนื้อที่ แปดสิบ ไร่ ย้อนหลังไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปี เจ้าของสวนแห่งนี้ได้ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร ผลักดันให้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ส่งไปขายยังตลาดต่างประเทศ โดยมุ่งเน้นไปที่ตลาดญี่ปุ่น สำเร็จเป็นรุ่นแรกๆของประเทศไทยค่ะ สวนเกียรติอัมพรจึงถือได้ว่าเป็นสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ เพราะมุ่งตลาดต่างประเทศเป็นหลัก เฮียหลายหรือคุณสมเกียรติกิจเจริญชัย เจ้าของสวนมะม่วงเกียรติอัมพรได้บอกว่า
ประมาณ
ช่วง สองสามปีที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วช่วงนี้เริ่มดีขึ้นไหมคะ
สวนแห่งนี้ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ด้วยการมุ่งเน้นไปที่ตลาดในประเทศ
มีตลาดใหม่ๆเข้ามานอกจากตลาดที่บ้าน
ด้วยการทำตลาดออนไลน์ แม้จะไม่หวือหวา
ก็ยังไม่มี
แต่ก็พอประคับประคองไปได้ ความพยายามในการทำสวนเชิงคุณภาพของสวนมะม่วงเกียรติอัมพร เริ่มดีขึ้นเมื่อสถานการณ์โควิดซา ปรากฏว่ามีบริษัทผู้ส่งออกผลไม้ไทยไปต่างประเทศ ติดต่อเข้ามาจำนวนมาก ดังเช่นบริษัท เค ที Partner จำกัด ซึ่งต้องการส่งมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองไปขายที่ประเทศรัสเซีย ดอกเตอร์ชดินนิ่มนวล ที่ปรึกษาบริษัท เค ที Partner จำกัด ได้กล่าวว่าจากประสบการณ์การส่งออกผลไม้ไปจำหน่ายยังต่างประเทศกว่า สามสิบ ปี ค่อนข้างกังวลว่าหลังจากโควิดซาแล้วจะมีปัญหาคือผลผลิตของเกษตรกรไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดต่างประเทศ
ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย เราจะไม่มีมะม่วงพอที่จะส่งให้กับลูกค้า เนื่องจากเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเราเจอภาวะโควิด กลุ่มเกษตรกรกลุ่มใหญ่เลยที่ที่หยุด แล้วก็ไม่ได้ดูแลได้ได้ดีเท่าที่ควรฉะนั้นสินค้าที่จะออกมาหรือผลผลิตที่จะออกมาตอนนี้ปริมาณมันจะน้อยลง ยกตัวอย่างอย่างที่นี้ก็เหมือนกัน ซึ่งเรายังต้องการมะม่วงอีกเยอะ
นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าตลาดที่เป็นตลาดเก่า คือเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น รัสเซีย ยังคงไปได้ดี ขณะที่ตลาดใหม่ เช่นกลุ่มตะวันออกกลาง ก็นิยมบริโภคมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองด้วยเช่นกัน ท่านดนัยปัญจพิทยากุลเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวถึงแนวทางการส่งเสริมเกษตรกร
เขา ไป
ของสำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรามีแนวทางที่จะเน้นการสร้างมาตรฐาน
นี่กำไร
การรวมกลุ่มเกษตรกร การเชื่อมโยงการตลาด
อ๋อ นี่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 
และการประสานงานเพื่อการลงนามสัญญาซื้อขายมะม่วง
เออ
กับบริษัทผู้ส่งออกมะม่วง เพื่อหาตลาดให้เกษตรกร
สี่โลกว่า
อันดับแรกก็ต้องได้มาตรฐานในการ
ด้วย
ส่งออก หรือได้มาตรฐานในเรื่องของระบบเกษตรดีที่เหมาะสม หรือ จี เอ พี นะครับ เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคในเรื่องของการผลิตนะครับ ใน ในอันดับต่อมาก็คือในเรื่องของการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันนะครับ เพราะว่ารวมกลุ่มกันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็จะได้มีผลผลิตที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการเชื่อมโยงไปถึงในเรื่องของด้านการตลาดนะครับ ให้มีปริมาณเพียงพอกับความต้องการของด้านการตลาดนะครับ ส่วนที่สามก็คือในเรื่องของการเชื่อมโยงบริษัทผู้ส่งออกหรือบริษัทผู้รับซื้อ
สำหรับท่านใดที่ต้องการกินมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแปดริ้ว คัดเกรดคุณภาพส่งออก เจ๊รวยหรือคุณปานิตากิจเจริญชัย หวานใจเฮียลาย เจ้าของสวนมะม่วงเกียรติอัมพร ก็ไม่ได้คิดจะส่งออกจนลืมลูกค้าคนไทยนะคะ เจ๊รวยบอกว่าวันนี้เข้าไปสั่งออนไลน์ได้ทางเพจสวนมะม่วงเกียรติอัมพร มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ทั้งหอม ทั้งหวาน คุณภาพคัดเกรด ส่งทั่วประเทศไทย บรรจุกล่องอย่างดีประมาณ หกถึงเจ็ด ลูก ราคากล่องละ สามร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้
หาช่องทางที่จะขายออนไลน์
รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้ว
ก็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 เลยได้มีกล่องแพ็คกล่องขายอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลูกค้ามันก็จะมีคัดคัดเกรดใส่บรรจุกล่อง มีกล่องใหญ่กล่องเล็ก เพื่อให้ลูกค้าเลือกซื้อค่ะ
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของดีของดังเมืองแปดริ้ว น้องผิวสวยสวย หวานหวานยั่วยั่ว ชัวร์ว่าเป็นของแท้คัดเกรดส่งออก ส่งตรงจากสวนเกียรติอัมพร พร้อมเสิร์ฟทั้งในและต่างประเทศแล้วค่ะ